ทีนี้นะเราต้องมาพูดถึงเรื่องนี้นิดนึง อันนี้ผมจะขอเวลาประมาณสัก10 นาทีนิดนึงนิดนึงนิดนึงแล้วกัน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ติดตามตัวของแบบคู่จิ้นนะครับผมไดสเกะตรงคาโตซังในฟุโกเคจิ Balance Unlimited ด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้มั้งใน Twitter แต่ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เพราะจริง ๆ ก็ถามว่าพอที่จะแคร์ได้ไหม ก็แล้วแต่คนจะมองเอางี้ดีกว่านะครับผมก็ไม่อยากจะขัดแนวคิดหรืออะไรนะครับผมแต่ว่าฟุโกนะครับคืออนิเมะเรื่องฟุโกเคจิ Balance Unlimited หรือคู่ ship ในรูปที่ดังมากอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนี้เขาก็ยังดังอยู่มั้งผมคิดว่างั้นนะครับผมนะนักเขียนเรื่องนี้เคยทวีตไว้ว่าอยากชักว่าวใส่รูปปั้นหน้าเด็กผู้หญิงนะครับผมซึ่งผมให้ซอสแล้วนะครับเรียบร้อย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเหมือนกับคุณมิยุถามว่าแบบข่าวนี้จริงเหรอข่าวนี้จริงครับผมมีซอสอยู่นะครับนี่ครับก็เป็นตัวของคนที่เขียน light novel ของตอนซีรีส์ตัวนี้นะครับซีรีส์ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก light novel นะครับผมนะซึ่งก็ เป็นตัวของคุณยาสึทากะซุซุยนะครับผมนะซึ่งก็ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประมาณว่า คือคุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย คือมันจะมีพวก extremist อยู่อ่ะมันจะมีพวกเหมือนกับแบบ พวกชาตินิยมจ๋า ญี่ปุ่นก็ยังมีอะบอกไว้ก่อนญี่ปุ่นไม่ได้เป็นประเทศดีๆขนาดนั้นนะครับญี่ปุ่นเหยียดชาติเก่งมากนะครับบอกไว้ก่อน คือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ว่าเหมือนกับตัวของอาจารย์เขาเนี่ยนะครับอาจารย์ซูซุยเนี่ยคือแกแบบแกเหมือนกับอารมณ์ขึ้นมั้งสงสัยเพิ่งดูไว้ทีวีหรือเปล่านี่ไม่รู้ <laughs> ไม่เกี่ยวหรอกผมก็พูดแซวแต่ว่าคือแกไปพูดเหมือนกับเชิงเหยียดมั้งว่าเหมือนคือเหมือนอาจจะหมั่นไส้มั้งผมไม่รู้นะครับช่างแม่งเหอะแต่จริงๆเขาออกมาขอโทษเรื่องนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่เก่ามากตั้งแต่ปี 2017 แล้วเรื่องเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะคือเหมือนกับประมาณว่ารูปปั้นที่แบบว่าตัวของคุณซูซุยเนี่ยเขาไปพูดว่าอยากจะชักว่าวใส่เนี่ยมันเป็นรูปปั้นของผู้ที่เป็นเหยื่อถูกทารุณกรรมทางเพศนะครับคือเป็นชาวเกาหลีอะไรนู่นนี่นั่นแหละในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งคุณก็รู้นะว่าญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาจะเป็นสัญชาติที่ทำสงครามค่อนข้างที่จะ สุดยอดเอางี้ว่าสุดยอดในที่คือแบบมันแบบ คือจะด่าว่าเหี้ยก็คงไม่ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่คนจะมุมมันคืออันนี้ผมก็ไม่ได้พยายามจะเข้าข้างญี่ปุ่นนะแต่ว่าสงครามนะครับผมสงครามคือสงครามครับผมสงครามมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับแล้ววิธีการในการเพื่อนำมาสู่ชัยชนะ เพื่อนำมาสู่เหมือนกับวิถีทางของการได้มาซึ่งอำนาจอะไรต่างๆนานาทุกๆที่มันมีไม่เหมือนกันมันแล้วแต่เราจะมองว่าแบบไหนคือดีแบบไหนคือเลวนะครับผมนะบางคนก็บอกว่าญี่ปุ่นก็ทำอย่างนี้ก็เลวเหมือนกันแต่เอาจริงๆอะฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช่เล่นๆเอางี้ดีกว่ามันแล้วแต่ว่าใครเป็นคนที่ถือเพื่อให้เหนือกว่า และใครเป็นคนที่แพ้ใครเป็นคนที่ชนะในสงครามนั้นๆผู้แพ้ก็เป็นคนเลวไปคนชนะก็เป็นคนดีไปเรื่องราวของฮีโร่กับปีศาจสู้กันอันนั้นก็เป็นอันนี้คือผมพยายามจะพูดข้อเท็จจริง หรือว่าผมพยายามจะพูดถึงเหมือนกับเป็นแบบความเป็นจริงของสงครามให้ฟังนะครับ ว่าสงครามมันเป็นเรื่องราวที่มันเป็น เรื่องแย่ๆอย่างนี้ดีกว่ามันเหมือนกับเป็นมะเร็งของมนุษยชาตินะครับซึ่งตัดออกก็ตัดออกไปได้ไม่หมด มันก็ยังคงลุกลามไปได้เรื่อยๆนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่มันก็เป็นธรรมชาตินะครับผม มีแตกก็ต้องมีรวมมีรวมก็ต้องมีแยก ทีนี้เนี่ยประเด็นคือว่าเหมือนกับพอแกไปเหมือนกับไปคอมเมนต์แรงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือเหมือนกับมีการรณรงค์เลยนะครับเป็นแฮชแท็กรณรงค์ให้คนเลิกหวีดนะครับเลิกสนับสนุนฟุโกเลยนะครับนะ การสนับสนุนผลงานดังกล่าวทำให้นักเขียนมีจุดยืนได้เครดิตนะครับและได้เงินผ่านทางสินค้า official ยิ่งอนิเมะดังเท่าไหร่ที่นักเขียนที่เหยียบย่ำความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น ก็ยิ่งมีหน้าตาในสังคม ได้รับการมองข้ามกับการกระทำและทัศนคติที่เลวทรามมากขึ้นนะครับนะสิ่งที่นักเขียนเหยียดหยามไม่ใช่แค่รูปปั้นธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนความเจ็บปวดของผู้หญิงหลายพันหลายพันหลายหมื่นคนที่ต้องประสบในช่วงสงครามโลกเอาว่ากันไปอย่าได้มองข้ามสิ่งนี้ อย่าเพิกเฉยอย่ามองข้ามเพียงเพราะอนิเมะมันสนุกหรือคู่ ship มันถูกใจ อย่าลดทอนความรุนแรงของการกระทำดังกล่าว คนที่อยากชักว่าวใส่เหยื่อสงครามเป็นต้นฉบับการสร้างอนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาเหยียบย่ำใจความเป็นมนุษย์ไปเท่าไหร่ อย่าสนับสนุนเขาเลยค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักนี่นะ ตัวของคุณซุซุยก็โพสต์ไปในบล็อกนะครับ ซึ่งนะครับผมเมื่อวันที่ 4 นะครับเมษายนปีดังกล่าวมันปี 2017 นะครับผมนะแล้วก็ทุกๆคนไปกันเถอะไปชักว่าวใส่หน้าเธอนะครับ แล้วก็อาบเธอด้วยน้ำอสุจิครับ semen ก็หยาบนะครับหยาบมากนะครับผมแต่ว่าก็ วู้ ยูกิบอยซุซุย had gained notoriety for his political incorrect humor ก็คือเป็นการเล่นตลกเข้าใจว่าเขาเล่นตลกเสียดสี แต่ว่าพอดีว่าเล่นไม่เก่ง หรือไม่ก็ไม่เข้าใจความหมายของเชิงการเมืองที่แท้จริง หรืออะไรนู่นนี่นั่น ก็เลยเหมือนกับไปคอมเมนต์แบบหยาบคายแบบนั้นออกมาถึงผมเข้าใจแหละว่าบางคนอ่ะมันก็มีนะครับไอ้พวกแบบประมาณว่าเล่นมุกอ่ะแต่เล่นมุกไม่รู้จักทูไม่รู้จักที่ไม่รู้จักทางไงก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับนะฮะก็นะครับ ซึ่งก็ แน่นอนนะครับผมทวิตดังกล่าวได้ลบไปแล้ว แล้วก็ซุซุยได้ ตามออกมาขอโทษนะครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาก็ถูกแบนในเกาหลีใต้อยู่ <laughs> ก็นั่นแหละครับผม แต่เอาอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าเป็นผมนะ ผมจะมีมุมมองแบบนี้ว่า คือถ้าเราไม่อยากจะสนับสนุนนักเขียนหรือว่าเราไม่ชอบนักเขียนอ่ะก็ให้มันเป็นที่เรื่องของตัวบุคคลไป เพราะว่าพูดตามตรงอ่ะคือแน่นอนถึงแม้ว่าคุณไม่อยากจะสนับสนุนผลงานของตัวของคุณผู้เขียนน่ะก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็สิทธิ์ของคุณ แต่ว่าอยากให้มองอนิเมะเป็นอนิเมะอยากให้มองผลงานเป็นผลงาน เพราะว่าอย่างน้อยผลงานตัวนี้มันเป็นคือคนที่มีความเกี่ยวข้องอ่ะมันมีเยอะอะครับผมมันไม่ได้มีแค่ตัวของแบบผู้เขียนคนเดียว คือใช่แน่นอนผู้เขียนเขาได้ลิขสิทธิ์เว้ยแต่ว่าคนอื่นอ่ะที่มาร่วมอีโวกับงานตัวนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นผมว่าคนที่แบบมีบทบาทเยอะสุดอ่ะคือคนเขียนบท อย่างน้อยให้เครดิตของคนเขียนบทนิดนึงครับเอางี้ดีกว่าคุณคิชิโมโตะทากุเนี่ยที่แปลงมาจากนิยายที่แบบว่าอาจจะประมาณ 8,000 กว่าหน้า แต่ว่ามาแปลงให้เหลือประมาณแบบอนิเมะ12 ตอนเงี้ยคุณต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับคืออันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูก under appreciate เยอะมาก คือเป็นเรื่องที่เหมือนกับถูกมองข้ามเยอะ เพราะว่าหลายคนอ่ะเวลาไปมองอ่ะชอบไปมองเหมือนกับเป็นเครดิตนักเขียนเบื้องต้นเลยอ่ะของผลงานนั้นๆน่ะอย่างตอนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือคุณก็ไปมอง แล้วก็ให้เครดิตกับตัวของแบบ JK Rowling ถูกไหมครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไอสิ่งที่เราทำให้รู้จักกับผลงานตัวนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็น movie หรือว่าสื่ออนิเมะหรืออะไรนู่นนี่นั่นอ่ะคนที่มีบทบาทสำคัญสุดคือ writer ภายในเรื่อง คือแบบเป็น series composition ก็ดีเป็น script writer ก็ดี นะครับผมคืออยากให้ทุกคนแบบ appreciate ตรงนี้เยอะกว่านี้อยากให้ทุกคนเหมือนกับชื่นชมหรือว่าให้กำลังใจกับจุดตรงนี้ดีกว่านะครับคุณไม่ชอบ ตัวผู้เขียนไม่เป็นไรคุณไม่ชอบตัวของคุณซุซุยไม่เป็นไรคุณไม่เห็นด้วยกับมุมมองทางการเมืองเขาคุณไม่เห็นด้วยกับการที่เขาเป็นคนเหยียดสัญชาติไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ชอบผลงานเลยผมว่ามันดูไม่ค่อยยุติธรรมอย่างนี้ดีกว่าถ้าจะบอกว่าให้ยกเลิกคือเลิกสนับสนุนฟุโกเลยผมมองว่าอย่าเลยดีกว่ามันดูเป็นวิธีการที่มันดูแบบ มันดูแรงไปเอาอย่างนี้ดีกว่ามันดูเหมือนกับแบบหัวชนฝามากเกินไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้มองในกรณีที่ผลงานเป็นผลงานดีกว่านะครับเพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวคนเขียนคนเดียวมันมีคนอื่นอีกเยอะเลยครับผมนะคนที่แบบมาช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้เนาะอ่ะใช้สติใช้ความคิดแล้วก็ใช้เหตุผลกันนิดนึงละกันในการที่จะพูดถึงหรือว่าในการที่แบบจะอะไรกันละกันแต่ว่าถึงเวลานั้นก็ไม่เปลี่ยนลำดับของเรื่องนี้เพราะว่าอนิเมะก็ยังแบบ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ